หูแตกก็แล้ว
กลัวอะไรอ่ะ
California, U S A.
มันเสียงอะไรเสียงอะไร
After banishing the goat demon Azazel from
เฮ้ยแล้วมึงสร้างห้องเป็นด่านอะไร อ่ะ
อีเบไอ้
ด่านด่านใหม่
cult leader Anna
เหี้ยเป็นเหี้ย
ด้วย
Puerta,
เนี่ย
Molly Jackson was committed to a secret
เหี้ยด่าน ใหม่ด้วยสัส
เฮ้ยอะไรอ่ะ
psychiatric hospital, suffering manic delusions.
อัดแม่งอย่างนี้เลยเหี้ยแบบ
Here, she was subjected to barbaric, outdated shock treatments that ate away at her body and
เป็นควย อ่ะ
ฮัลโหลทำไมมันทำไมเขียนว่ากำลังรอให้คนเริ่มเกมมาของกูอะ
mind. Slowly
ไอ้อี้มันเป็น
เหี้ย
remembering the
cutscene อยู่ cutscene
อะไร
summoning
อยู่ไอ้อี้อยู่
อะไรเฮ้ยไม่ใช่แล้ว
ritual she had
เอ้ย
อุ้ย หัวนมดู
seen during
ควาย
ดิหัวนมเลยเว้ย
her time with the cult,
น้องอี
หัวนมเลย
Molly began attempting to raise Azazel once again.
โตโตนมเด้งไงโตนมเด้งอ่ะ
แพ้
ไซรัมเหรอ
แม่มึงไงเหี้ยเตี้ยปา
As a
ไปยังอ่ะ
มโง่
former cult member and one of Molly's closest
เฮ้ยกูไม่เตี้ยแล้วด้วย
กดข้ามกดข้าม
friends,
สัตว์กดข้ามเฮ้ยเริ่มเกมเหี้ยอะไรมึง
you have tracked her down,
กดเยส
hoping that your worst
สี่ดิ
เอ ซี
fears
เออ
เอซี
have not been realized.
ไอ้อี้มัน cutscene อยู่อี้อี้มันมันกำลังเล่าแบบเขาเรียกอะไร
เล่าไอ้เหี้ยไม่ต้องเล่าเลยไอ้สัตว์
คือเล่าเล่าความมาเล่าความเป็นมาอยู่
ทำไมของกูมันมันทำไมของกูมันกำลังบอกว่ากำลังรอคนในเกมอ่ะ
ข้าม cutscene ไง
เนี่ยมาแล้วเนี่ย
เล่าค่ะ เล่าความเท็จเหรอ
ไหน
นี่สัตว์นี่
เฮ้ยโอ้โหเหี้ย โอ้ยเหี้ยมืดอ่ะกูกูกูเกมออกเกมออกเกมแล้วออกเกมแล้วออกเกมแล้ว
เฮ้ยไป ไปตักไปเพี้ย ออกเกมนี่ไงเนี่ยออกเกมไงวะ
ออกเกมแล้ว ออกเกมแล้ว
เฮ้ยทำไมเมาส์มันช้าจังอ่ะ
ออกเกมแล้ว ออกเกมแล้วเหี้ย
ได้เหี้ย ได้เหี้ย
เฮ้ยใครว่าพ่อมึง
ได้เหี้ย
เฮ้ยเมาส์ช้ามากเมาส์ช้ามาก
เฮ้ยคลิกคลิกขวาไล่ไล่ผี
คนเหี้ย
เฮ้ยมืดโอ้ยกดกดอะไรกดประตู
กด E กด E เฮ้ย
ไม่มีกุญแจสัตว์
อยากคลิกขวาเยอะนะเปิดมาก็แอสไซลัมเลยเหรอ
เฮ้ยกูจำได้กูกูดูพิซซ่าทีวีมามันจะมีแก่ไอ้แก่ นอนอยู่บนเตียงเหี้ยอะไร
เปิด เปิดมาก็เจอ Asylum เลยเหรอเบส
เฮ้ยนี่เหี้ยอะไรวะนี่คือเหี้ยอะไร อันนี้คืออะไรอ่ะ
สี่เมษายนสี่เมษายนด็อกเตอร์ที่วอลเกอร์กำการรับผู้ป่วยใหม่ของเราเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยไอ้สัตว์
เช้านี้มีปัญหาเล็กน้อยมันเป็นนี่เฉยอะ
กาว
ไฟช็อตไอ้เหี้ยไฟช็อตแล้วตกใจเลยคุย
ไหนอ่ะไปไหนโอ้ยเหี้ยตกใจได้เหี้ย นะ
อุ้ย
ได้เหี้ยไปก็เหี้ย เหมือนพระอะไรอ่ะ
เออด้วยแก
อันนี้อะไรอ่ะต่อดิ
เฮ้ยกูเก็บแล้วเก็บแล้วไม่รู้
ไปใช่ไหม
นะ
เราตอนนะ ได้เหี้ยไปเลย
ไม่อยากกดคลิกขวาเยอะนะคลิกขวามันหมดนะเฮ้ย
ไปไหนอ่ะเฮ้ย
เราไม่อ่านเราไม่อ่านในพวกนี้เหรอ
เฮ้ยมึงขึ้นบนนี่มึงขึ้นไปคุณแม่นี้
ทางบันไดด้วย
ไอ้กระดาษไอ้กระดาษอ่ะหนึ่งพฤษภาคมด็อกเตอร์ทีบ็อกเกอร์ในที่สุดเราก็ได้เริ่มการบำบัดด้วยของบอล
ไอเบสอ่านแล้ว
เฮ้ยผีกับผีล่าไอ้สัตว์ผีล่า
ลี่ไม่น่าเชื่อเธอสามารถ
เป็นอะไรเนี่ยมึงอ่ะ
ไม่รู้เรื่องเลย
หนึ่งร้อยสิบโวลต์ซึ่งมากเกินพอที่ฆ่าสัตว์เล็กได้ของเจ้าผู้มีพระคุณของเราที่ใจดีการรักษา
ถ้าคิดด้วยถ้าคิด
การจิตเวชแบบใหม่ทำให้เราไม่ได้กับผู้ป่วยที่มีความรุนแรง
ล่าเลย เลยเหี้ย
ช่วยเราจะมาทำมันได้
น้ำมัน
เดี๋ยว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 
เฮียช่างแม่งไม่ต้องอ่านหรอกเฮีย
เฮ้ยโอ๊ตใครหลังมึงอ่ะ
เดี๋ยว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 
ไปไหน
เฮ้ยตัวตัวเหี้ยเป็ดบัง
<laughs>
ยังแม่ตัวกูเตี้ยมากเลยตัวกูเตี้ยแล้ว
แอมแอม
มาล็อกหมดเลยว่ะ
แอม
นี่อะไรอ่ะ
แอม
ว่าว่า
ลงลงแรงเจอบีดตาแรกใช่ป่ะ
อ่า
เสร็จแล้วทีนี้ฝั่งตรงข้ามดอท
เรียบร้อยเลยครับ
แล้วเจอบีดอีกรอบหนึ่ง
โอ้โห
แล้วทีเนี้ยฝั่งฝั่งตรงฝั่งตรงข้ามก็ดอทเหมือนกัน
ไอ้
นี้ไงทางนี้เปล่าทาง
แล้วตาเนี้ยแคม
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยใจกูเต้นตึกๆเลยไอ้สัตว์
แคม
เจออะไรเจอบีดอ่ะ
อันนี้ดิ
เจอไอบ็อก
เหี้ยอะไรวะ
ใจไม่เต้นมึงก็ตายดิ
นี่อะไรอ่ะ
มิดแจ็คสันมี
อ๋อ
เห็นหน้าพ่อมึงอ่ะหน้าหน้าตรงกำแพงหน้าพ่อมึง
อาการทรุดโทรมลง ทั้งร่างกายและจิตใจอย่างต่อเนื่องมีอาการโรคจิตขั้นสูง
อุ้ย ต้องหากุญแจ
กูกูเองกูก่อน
เป็นแบบรายชื่อคนไข้อ่ะคนไข้เป็นอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยวันเนี้ย
เฮ้ย ตัวเหี้ยวะ
ไม่ไม่ผีมันยังไม่มาเราต้องไป
ภาพสวยยังวะ
ไม่เราต้องไปใส่นี่ก่อน
เฮ้ยพ่อของเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่พ่อของเปล่า
นี่ไง
คนโรคจิตเหรอ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเย็ดแม่ไอสัตว์
อะไร
มันเลอมันเลอ
โอ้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 
นี่มีไอ้นี่ เฮ้ย
เฮ้ยเปิดดิมันไม่เปิดเลยเปิดไม่ได้ เปิดดิ เปิด ไม่เปิดอ่ะ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยมันปิดให้กูไอ้สัตว์เมื่อกี้มันปิด
เฮ้ย
เมื่อกี้มันปิดให้กูเองไอ้เหี้ยมันปิดมันปึ้งใส่หน้ากู เย็ดแม่ขึ้น
เอาไปไหนอ่ะไม่อยากไปเลย
เป็นเหี้ยปิดประตูเออปิดประตูดิควายเฮ้ยปิดประตูเฮ้ย
เหี้ย
เข้าไปคนเดียวกัน
ก็ต้องมีอะไรนี้หรอกูว่า
ไม่มีไม่มีไม่มี
อ๋อไปไป
ผมไปทำอะไรข้างในคนเดียวอ่ะไป เฮ้ยเปิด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 
นี่ไป
เฮ้ยเหี้ยอยู่ๆเมาส์กูหันเองสัตว์
อุ้ย เหี้ยอะไรอ่ะ
<laughs>
ไม่ตื่นเต้น ตื่นเต้นมึงก็นอนเต้น
ไม่ชอบอ่ะ
มึงไม่เอาด่านบ้านวะไอ้เหี้ยด่านนี้แม่งตกใจกูหลอนเว้ย
ไหนยังไปไหนอ่ะ
มึงไม่ตื่นเต้นมึงก็นอนเต้นดิสัตว์
เปิดมาเปิดมาเปิดดิ
ไอ้อี้กุญแจอยู่กับมึงอะมึงก็ต้องไปเปิดไอ้อี้มึงก็ไปเปิด
จานโจเปิดประตูนี่จานโจเอากุญแจมาไม่ใช่หรอ
เฮ้ยทำไมกูอยู่ท้ายอ่ะอืมกูแทรก
เอออยู่ท้ายเออที่เหี้ยหรอไอ้สัตว์
ว้า
เฮ้ย
คนใครทำไม่มีไม่มีใครทำ ไม่มีใครทำ
มาทัวร์บ้านเหรอ อยู่ไหนกันน่ามองอ่ะ
เฮ้ยนี่ห้องเหี้ยอะไรอ่ะ
<laughs>
ของหาของดิ เออออกอากาศไม่ได้ออกอากาศไม่ได้นะกูมียากูมียา
คน
เฮ้ย
เอากูเดิน
ถ้ามันมันเดิน
เดินทะลุ
ถ้ามันเธอรู้ได้วะ
เฮ้ยเจอยา
เออเดินทะลุได้
เฮ้ยเอาเอากล่องยาได้กล่องยาได้ซ้ายมืออีเออ
เอาเลย หยิบไป
เหี้ยบรรยากาศนี่อยากเล่นดีซีชิบหายไปกัน
เออน่ะคือแต่ดีซีมันปรับใหม่มันเหี้ยใช่ไหม
เหี้ยอะไรอ่ะนี่คือเหี้ยอะไรอ่ะ อันนี้คือเหี้ยอะไรวะเนี่ยอันนี้คืออะไร
เอาอาหารอาหารไปให้หนูนี่อะไรอ่ะ
ภาพก่อนดิ
นี่คือ
เก็บ
โอ้
ไอ้พ่อแดกอ่ะ
ฟิวส์ได้ฟิวมาเว้ยได้ฟิวมา
what the fuck
เฮ้ยไปเอาฟิวไปใส่ไง
นี่เหมือนเหมือนดีซีเลยว่ะ
เฮ้ยย้ายห้องให้หน่อยได้ปะย้ายห้องให้หน่อยได้ปะ
เดี๋ยวย้ายอะ
ย้ายให้หน่อย
ไปไหนกันนะไปไหนกัน
เอ้ยตัวนี้เปล่า เฮ้ย
ไปไหนกัน
กูเฮ้ยอย่าอย่าทิ้งกูไอ้สัตว์อยู่คนเดียวไม่ได้ ไอโอ๊ตไหนโอ๊ตไอ้เหี้ยโอ๊ตเฮ้ยโอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตมาโอ๊ต
เฮ้ยเฮีย
โวยหลอดไว้ตั้ม
แล้วทำไม
ขึ้นละ
เฮ้ย
ไอ้โตยืนนิ่งอ่ะ
ขึ้นแล้ว
ไม่ใช่กู กูตัวเตี้ยกู
อ๋อเอาแล้วตัวโตใครไอเบสเหรอ
เออตัวไอ้อ้วนๆอ่ะตัวเบส
เฮ้ยฟิวฟิวฟิวเก็บฟิวเก็บฟิวมา
อ๋อ
ไหน
แล้วใครใครตัวผู้หญิงวะใครใครตัวผู้หญิงอ่ะ
ไม่ใช่อันนี้มันให้หนูอันนี้มันให้หนูให้หนูกิน
เฮ้ยใครใครตัวผู้หญิงก่อนใครตัวผู้หญิงก่อน
อะไรเหี้ยอะไรอันนี้มันอันนี้มันเป็นหนู
แพ้ไอ้เหี้ยอะไรนี่หนู เออนี่หนู
เออ
ใครตัวผู้หญิงก่อนฮัลโหลใครตัวผู้
ไหม
กูกูเองกูเองกูเอง
หญิง อ๋ออ๋อโอเคโอเค
ฟิวอยู่ไหนวะ
อุ้ยน่ะมันก็มืดจังวะไอ้เหี้ย
ไอเบสนำนี่เบสนำหน่อย
หาฟิวเปิดไฟเปล่าไอ้สัตว์มาดิ
เบสเบสนำ
ให้กูนำเหรอ
เออมึงนำดิตัวอ้วน <laughs> เกี่ยวเลย
อุ้ย หนำเหี้ยมันเปิดไม่ได้ประตูเนี้ย
หากุญแจ
ไม่ใช่มันเกี่ยวผีผีผี
ไม่ผีมันยังไม่ออกมาถ้าเราไม่เอาฟิวไปใส่แล้วไปช็อตหนูอ่ะ กลัว
เฮ้ยสลับไว้
ไม่มันต้องเนี่ยเนี่ยใครเก็บฟิวดิใครเก็บฟิวดิเก็บฟิวดิ
ฟิวเจอฟิว
ไอเบสไม่อยากเก็บเหรอ
ฟิวอยู่
กูเก็บมาแล้ว โอ้ยไปไหนกันอ่ะไปไหนกันอ่ะ
เอาเอาลง
มันอยู่ไหนกันล่ะ
เก็บแล้วเก็บไรเอามันนั้นมึงถือฟิวมึงถือฟิวดิ
เอ้ยเอ้ยนี่ฐานไฟฉายนี่หว่าฐานไฟฉาย
ถือฟิวถือ
ฐานไฟฉายตากบอ่ะ
เจอแล้ว
เนี่ยมีอีกอันนึงอ่ะเดี๋ยวก็
เอาฐานไฟฉายดิอาเพื่อใช้ถ่าน
ลองหมดนะ
ข้างบนไหน
เพื่อนเองเพื่อนเองยัดแม่กูไอ้เหี้ยอะไรกันวะ
แล้ว
ไม่มี
ไม่เราต้องลงไปห้องใต้ดิน
โอ้ไอโอ๊ตนำซะด้วยดิ
เออมันมีห้องใต้ดิน ไม่รู้อยู่ไหน
มึงนำ
<laughs>
เอาง่ายๆคือกูกลัวเหี้ยกูวิ่งแม่งเลย
เฮ้ยวิ่งตามมึงอ่ะ
มันเปิดไม่ได้เราต้องไปข้างล่างไปข้างล่าง
กระโดดได้ไหมเฮ้ยกระโดดได้ว่ะกระโดดได้นี่
ไอ้ยในตู้มีอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
ถุงมือกูเก็บได้สองอันจากยี่สิบห้าเนี่ย
เอาเก็บไปแล้วคืออะไรอ่ะ
เออ เอ็มยี่ห้า
เอาเป็น quest เหรอ
ปลดล็อกชุดปลดล็อกชุดล็อก
achievement ป่ะ achievement อ่ะ achievement เกมอ่ะ
ไปข้างล่างก่อนไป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 ข้างล่างกัน ทางลงไหนวะ
ตามโอตี้
เนี่ยเนี่ยทางลง
เฮ้ยกดกดกดดอกกดดอก
ได้สอง
ตอบพ่อมึงอะ
เสียง
อุ้ยเหี้ยตกใจนายไอ้เบสทะลุมา
อื้อหือ ไปดิไปดิ
พ่อมึงเปล่าปอปีอะ
ไปไปลงลงล่างลงล่างลงล่าง
ไฟไฟ ไฟ นี่ไงถ่านไฟฉายตาแก็บ นี่ไงนี่ทางลงเปล่า
โอ้หายไปไหนหมดวะ
เอาไอ้โอ๊ตหายเอาไอ้โอ๊ตหายเอาไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโอ๊ตหาย
ไหน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไหน อ้าว ลงข้างล่างดิมึงลงข้างล่างดิ
อ้าวลงเองมาไอ้สัตว์มาเหี้ยกูเองวะ
ไปไปเดี๋ยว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 นะ
อืม
กูคิดยาวกูลงที่รุ่นเลย
เกมไม่เดิน
ห้องมันอยู่ไหนอะมันต้องมีสักห้องเลย เดิน ไปทางนี้อ่ะทางนี้อ่ะเอาเฮียโหยเฮียไม่อยากไป
โอ้โห
หมาเข้าเองสัตว์ตามกูมาเพื่อน
ไปไปดิไปดิ
นี่เป็นน้ำด้วย
ออกขวาไปเจอผียังก่อน
โอ้ ยไม่อยากไปมึงดูทางดิ
ประตูอะไรวะ
โอ้ เอาประตูเปิดไม่ได้เหรอ
ประตูล็อก
เอาโดนจับแดกมั้ง
โอ๊ต
โอ๊ต
เอา
เงียบ
เฮ้
เงียบทำไม
ยเงียบเป็นหนังพล็อตหนังผีเลยสัตว์
ไอ้ทางทางไหนอ่ะ
มาตามกูมา
ไอ้ต้องมีสักทางหนึ่งมึงหาดิมึงหาดิ
ตามกูมาตามกูมาพวกมึงอยู่ไหนวะพวกมึงอยู่ทางเดิมกันเหรอทางเดิมไปไม่ได้
ตรงกลางอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
อีมึงกระโดดเข้าเตาผิงดิน่ะกระโดดเข้าได้ปะ
โอ้ยทางนี้ปะวะทางนี้ปะ ทางนี้ปะทางนี้ปะเนี่ย
มาตรงกองไฟนี่ก่อนดิ
ทางไหน
เออไอ้พวกอันนี้น่าจะเผาป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันอยู่ไหนวะหา
เผากูแม่งเลย
ตาย
เออ
อยู่ไหนวะกูเดินกูโดนละ
หนูอะ
เด็ดตัวนี้เหรอ
อยู่ไหนวะอีตามกูนี่
เฮ้ยเจอถังขยะ ถังขยะไปได้เฮ้ยเจอหนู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 
ไหนเอาหารดิเอาหารเอาหารใส่
เนี่ยไปทางกูไปทางกูเนี่ยไปทางกูตามมา
ไปทางกูได้อยู่ไหนอะ
ออกซ้ายไปตามไป
ไหนอะ
ออกขวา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 นี่ไงทางใต้ดินเนี่ยที่พวกมึงบอกอ่ะ
โอ้ยนี่ไง
เป็นไงล่ะอัจฉริยะไว้สัตว์
โห
มึงลองเอาหนูไปเผาได้ปะ
เฮ้ย
อะไรกันครับ
เฮ้ยใครนอนอยู่อ่ะ พ่อมึงเหรอ
มีฟิวอีกแล้วมีฟิวอีกแล้วมีฟิวอีกแล้ว
เฮ้ยสวัสดี
เอาฟิวมาใส่เปล่าฟิวมาใส่นี่เปล่า
โอ้ยไอตัวนี้ไงถ้าถ้าเราเฮียตัวนี้มันจะมาได้ล่ากูเฮียไม่เอาไม่เอา
เออตัวนี้ไงตัวนี้ไง
ไอ้ขอดูขอดูหน้าขอดูหน้ามันชัดๆดิ
เฮ้ย นี่ไงใส่แล้วใส่แล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วสอบสอบแล้วสอบแล้ว
หน้าชัดๆหน่อย
แต่แต่ต้องต้องมีหนูต้องมีหนูต้องมีหนู
อิ่ม
มีหนูเห็นหนูหูไหม
ใช่ใช่ต้องต้องมีหนูเท่านั้น
เห็นหนูหูไหม
ไปหาหนูมาดิมาหาหนู
นี่
ผิวใสไปแล้ว
มันยังไม่ตายยังมันยังไม่ตาย
ใส่แล้วนี่
ไม่
ไหน
ใส่ยัง
ไม่มึงไปหาใส่แล้วใส่แล้วไปหาหนูไปหาหนูก่อน ไปหาหนูมาวางไปหาหนูมาวาง ไม่มีอ่ะ
มีอันนี้ทำอะไร
ไปไปด้วยกันไปเราทำทำด้วยกันนะ
ยังไม่เจอหนูสักตัวเลย
เฮ้ยมันยัง
กูยังไม่
มีแต่ศพ
ไม่ตายกูได้ยินเสียงมันร้องไอ้เหี้ยเมื่อกี้อะ
เจอ เอาไปหาดิไปหาดิไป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 ได้ไปได้เหี้ย I can see you ไว้เลยอ่ะ
ใช่นักร้องซ่องอาบอ่ะ
ไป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 
ซ่อนแอบไงควายนี่โดดนี่แอบผีแม่งเลยตรงเนี้ยไอ้สัตว์
อ๋อเหี้ยเหี้ยมั่ว
มืดจังวะ มันป่าไม่สว่างกันเปล่าวะ
ไม่รู้ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะหนูไม่อยู่แถวไหนมาก
เฮ้ยทางนี้ปะวะนี่ทางนี้เปล่าเออลงไป
หนูอยู่สายไหมอะเบส
เฮ้ยหรือว่าเราเราเราไปตรงจุดเริ่มต้นเราดีหนูอาจจะอยู่แถวนั้นก็ได้
เฮ้ยอันนี้ทางไหนอ่ะอันนี้เราเคยมาปะน่ะ
ก็นั่นแหละที่กูคิดแหละแบบมึง
เฮ้ย
อยู่ไหน
มึงลองไป
เราไม่เคยมา
กันน่ะอยู่ไหนกันน่ะเฮ้ยกูหลงทางกูหลงทาง
เราไม่เคยมาอันนี้ล็อกวะ
<laughs> อู้หน้าเบรกก็น่ากลัว
ไม่ได้ว่ะมันล็อกต้องหากุญแจอยู่วะ
เชี่ย มึงเป็นใครวะ
แล้วต้องหากุญแจอีกเหรอ
หน้ามึงแบบ
เออ
ตูดบานเกินอ่ะ
เออหรือว่าเราต้องหากุญแจอีกวะ
เออต้องหากุญแจเว้ยประตูไหนประตู
หน้าเบรกตูดบานมากเลยว่ะ
โอ้ยเหี้ยผีแม่งรอจนตัวกรอบอะไรไอ้เหี้ย
ไม่ได้แก้ไม่ได้ไล่สักที
เออผีแม่งบอกไอ้ที่กูนอนร้อยพวกมึงช็อตกูเลย
เฮ้ยอย่าทิ้งกูสัตว์กูอยู่ข้างล่างคนเดียวไอ้เหี้ยแม่ทิ้งกูจังเลยกว่า
ไปไปจุดเริ่มต้นนะหนูว่าจะอยู่จุดเริ่มต้นก็ได้
ควายไม่ไปอ่ะทางนั้นอ่ะที่กูบอกให้ไปไม่ไปวะไม่ไป
ไปด้วยกันดิไปด้วยกันดิ
หลอนโอ๊ตว่ะโอ๊ตอยู่ๆแม่งเดินออกมาเหี้ยหลอนเลยสัตว์ลงแม่งดี
ไป เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยฟิลมันใส่อยู่
กูใส่ครบที่อะไรมันใส่อันเดียว ได้แต่สงสัยว่าคิมกับ
ที่ไหน
มอง ว่าอีกับมอง
กูชอบอ่ะผีรอจนตัวกรอบเลย
ไปไหนกันหมดวะ
ต่อยมึงไงควาย
อยู่ข้างล่าง ใส่ไปแล้วกูใส่ไปแล้ว ไม่กูใส่ตรงนี้ก็มาใส่ตรงนี้เนี่ยมาใส่ตรงนี้เนี่ยกูใส่แล้วเนี่ยเห็นปะใส่อยู่ โอ้ยเหี้ย
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างล่างห้องผีห้องผีเกิดเป็น
แล้วหนู นี่กดตรงนี้ใช่กด E เปิด
เฮ้ยเฮียเพิ่งเปิดได้ไว้สัตว์
มันกดเปิดได้ไหมถ้าเรากดเปิดน่าจะกดไม่ได้ไม่มีหนูอ่ะ
นี่กูเข้ามาลึกก่อน
ดูดิมันเนี่ยมันขยับแขนรอแล้วเนี่ย เนี่ยเหี้ย
ไหนมันขยับแขนไหน
ไอ้มันมันขยับแขนอยู่ไหนมันขยับแขนอยู่ไหนวะ
มันรวยแล้วเอ้ยเฮีย
อุ้ย มันจะหาแม่มึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยอีไอ้สัส
เฮ้ยมันเอาใหญ่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยอีไอ้สัส
ไฟฉายเปิดไม่ได้
เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วมันมันมันออกมาแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เฮีย
เขาถามแม่มึงอ่ะ
อ้าอ้าอ้า
เฮ้ยมันเสียงมันหายไปแล้ว ไอ้มึงไปไหนกันมึงอยู่ไหนกัน
ไอ้เหี้ยอี
อ้าอ้าเหี้ย
ไม่กูอยู่ข้างล่างกูอยู่ข้างล่างมากูมากู
เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอะพ่อมึงเปล่านั่นอะ
เออ
เฮ้ยกูออกกูออกกูออกละออกละ
ไอ้
ออกละออกละ
ไอ้เวรเข้ามา
ออกละไอ้เหี้ย
มึงเข้ามาก่อน
เฮ้ย
เยี่ยยี่เยี่ยยี่ไปสับสวิกไอ้สัตว์ ยี่ไปสับสวิก
กูออกกูออกละไอ้เหี้ยกูออกละไอ้สัตว์ออกละ
คนทำพ่อ